สวัสดีค่ะ ดิฉันจัญญาพรบุญเหลือนะคะ รักษาการผู้จัดการศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีนะคะ วันนี้นำทุกท่านมาอยู่ที่สถานประกอบการกะปิเคยตาดำคลองโคนนะคะ เอ่อ ซึ่งวันนี้มีตัวแทนอาจารย์ที่ปรึกษานะคะ อาจารย์นก อาจารย์สจีมาศนันตสุคนนะคะ มาอยู่ด้วย แล้วก็รวมถึงเจ้าของสถานประกอบการนะคะ คุณลุงสมหมายสมปรุงค่ะ ที่จะมาเอ่อพูดคุยกันนะคะ คุณลุงคะ ไม่ทราบว่าเอ่อทำไมคุณลุงถึงตัดสินใจเข้าร่วมโครงการนี้คะ
ก็เนื่องจากว่ากะปิเคยตาดำของเรา อ่าของตำบลคลองโคนนะครับเป็นที่รู้จักของผู้บริโภคทั่วไป แล้วเราก็กำลังจะมาต่อยอดที่ว่าจะทำเป็นกระปุก ก็จะน้ำหนักครึ่งโลแต่ว่าเราอยากจะให้มันน้ำหนักให้มันลดลงแล้วก็พัฒนาเรื่องบรรจุภัณฑ์ให้มันตอบโจทย์ผู้บริโภคนะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ลุงต้องการให้ ยู บี ไอ พัฒนาก็คือเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์ใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ ในฐานะที่อาจารย์นกเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ลงมาพัฒนาผลิตภัณฑ์กับคุณลุงค่ะ อยากให้ข้อมูลตรงนี้นิดนึงค่ะ
ค่ะ อย่างที่ลุงบอกนะคะ ก็คือว่าผลิตภัณฑ์ของลุงเป็นในเรื่องของตัวบรรจุภัณฑ์ที่มีขนาดใหญ่นะคะ เราต้องการจับในเรื่องของกลุ่มแม่บ้านนะคะ ที่อยู่ตามคอนโดตามบ้านต่างๆ ที่มีครอบครัวขนาดเล็ก เราเลยทำในเรื่องของตัวที่ว่าจะทำเป็นหลอด หรือว่าทำเป็นก้อน และโดยที่ว่า เอ่อในเรื่องของการเป็นหลอดหรือเป็นก้อนเนี้ย เราจะมีในเรื่องของตัววิธีการใช้นะคะ ในการบริโภคว่าเราเอาไปทำอะไรได้บ้าง หรือทำเมนูอาหารต่างๆ มีอะไรบ้างค่ะ เพื่อตอบสนองกับผู้บริโภคมากขึ้นค่ะ
ค่ะ ซึ่งในการทำเนี่ยนะคะ ในขั้นตอนการพัฒนาเนี่ยนะคะ เราได้มีการเอ่อทดสอบตลาดไปด้วยนะคะ อย่างเช่นเอ่อก็มีการสอบถามกลุ่มลูกค้าเป้าหมายที่เป็นคนเมืองนะคะ ที่แบบทำอาหารไม่บ่อยมากนะคะ ว่าเอ่อการทำเป็นก้อนหรือทำเป็นหลอดเนี่ยตอบโจทย์ไหมนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วทั้งสองแบบเนี่ยก็ตอบโจทย์นะคะ แต่ว่าปัญหาเรื่องของการทำเป็นก้อนก็คือเรื่องของกระบวนการผลิตตอนนี้คือที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ เราอาจจะเอ่อกระบวนการผลิตของเรายังไม่ยังไม่ดีมากพอที่จะสามารถทำได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยเราก็ลองบรรจุเป็นหลอด ซึ่งอันนี้ผลตอบรับของเอ่อกลุ่มลูกค้าเป้าหมายที่เราทดสอบตลาดนะคะ ตอบรับสูงมาก เพราะเขาบอกว่ามันจะไม่เปื้อนมือค่ะ นานๆเขาใช้ทีเขาเก็บง่ายในตู้เย็นไม่เปลืองที่ อันนี้ก็คือเอ่อตอบโจทย์ แล้วก็พอมาดูที่ลุงแล้วเนี่ยลุงก็สามารถทำได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นคิดว่าผลิตภัณฑ์ที่เราจะพัฒนาเนี่ยเพื่อตอบโจทย์ลูกค้ากลุ่มคนรุ่นใหม่ก็น่าจะเป็นเป็นหลอด ส่วนเป็นก้อนก็จะเป็นทางเลือกที่สองนะคะค่ะ ในเรื่องของเอ่อนอกจากนั้นนะคะในการเอ่อพัฒนา ครั้งนี้เนี่ยนะคะ ทาง ยู บี ไอ ก็จะมีการพัฒนาเรื่องของตราสินค้าด้วยใช่ไหมคะค่ะ
ครับ
คุณลุงคิดออกหรือยังคะว่าเอ๊ะเราจะใช้ตราอะไร
<laughs> ก็กำลังคิดๆอยู่นะครับว่า
ใช่ค่ะ
อ่าเพราะว่าตราสินค้าในบางครั้งมันก็ต้องให้มีความเหมาะสมกับสถานที่หรือพื้นที่ในหมู่บ้านเราหน่อยเพราะว่าจะได้เป็นที่จดจำของลูกค้าได้ดีครับ
ค่ะ ก็จริงๆแล้วบางทีเราก็แบบใช้พยายามที่จะคิดหาอัตราสินค้าที่มันเป็นอัตลักษณ์ของชุมชนในขณะเดียวกันที่มันตอบโจทย์คนรุ่นใหม่นะคะ อยู่ สองสาม ตา แล้วก็มีการทดสอบตลาดแล้วนะคะ บางทีก็คือกลุ่มลูกค้าที่เป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาก็บอกโอนะ โอเคกับตราสินค้าแบบนี้ แต่ลุงก็ยังบอกว่ายังยังไม่ประทับใจ เพราะก็ยังปรับอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังดำเนินการอยู่นะคะ ที่ให้ลุงก็คือเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะ เรื่องของพัฒนาบรรจุภัณฑ์นะคะ เรื่องของตราสินค้านะคะกำลังพัฒนาอยู่นะคะตอนนี้ ส่วนเรื่องของมาตรฐานการผลิตเนี่ย เนื่องจากโรงเรือนในการผลิตของลุงเนี่ยได้มาตรฐานอย.อยู่แล้วนะคะ
ครับ
เราก็จะทำเรื่องของคู่มือนะคะ ในการปฏิบัติงานให้ลุงเนี่ยมีกระบวนการผลิตตามมาตรฐานอย.ทุกขั้นตอนก็คือทำเป็นคู่มือที่เป็นลายลักษณ์อักษรลุงทำเองหรือคนอื่นทำจะได้มีมาตรฐานเดียวกันนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่ทำให้
ครับผม
อันนี้ตอบโจทย์ลุงแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ โอเค วันนี้ก็ทาง ยู บี ไอ ก็สรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะ
ครับ
บรรจุภัณฑ์เครื่องหมายการค้า
ใช่ ครับผม
แล้วก็จะทำคู่มือนะคะ ในการผลิตให้กับลุงเพื่อให้มาตรฐานการผลิตเนี่ยทุกครั้งเป็นไปในเขาเรียกอะไรมาตรฐานเดียวกัน
ครับผมครับ
นะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์นกนะคะ อาจารย์ที่ปรึกษาของโครงการนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณคุณลุงอย่างมากนะคะ ที่ให้ความร่วมมืออย่างดีกะปิเคยตาดำของคุณลุงเนี่ยอร่อยมาก เพราะฉะนั้นเราก็แบบมีความมุ่งมั่นนะคะ ที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ไปสู่มือของลูกค้าเป้าหมายที่เป็นคนรุ่นใหม่ แล้วก็รวมถึงกลุ่มเดิมก็คือแม่บ้านนะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ